ช็อกวงการบันเทิงไทยอีกครั้ง เมื่อต้องสูญเสียนักแสดงอาวุโสฝีมือดีมากความสามารถ สมบัติ เมทะนีเสียชีวิตแล้ว วันที่ 18 สิงหาคม 2565 มีรายงานข่าวว่าอาแอ๊ด สมบัติ เมทะนี ศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดงภาพยนตร์และละครโทรทัศน์ ได้เสียชีวิตลงแล้วในวัย 85 ปี โดยสมบัติ เมทะนีมีชื่อเล่นว่าแอ๊ด เกิดเมื่อวันที่ 26 มิถุนายน พ.ศ. 2480 ที่จังหวัดอุบลราชธานี จากนั้นครอบครัวได้ย้ายมาอยู่ที่กรุงเทพมหานคร จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนเทพศิรินทร์ เข้าศึกษาต่อระดับอนุปริญญาที่โรงเรียนช่างก่อสร้างอุเทนถวาย และเข้าสู่วงการบันเทิงโดยบังเอิญ ด้วยการชักชวนจากแมวมอง ผลงานแรกเป็นพระเอกละครโทรทัศน์คู่กับวิไลวรรณ วัฒนพานิช สมรสกับคุณกาญจนา เมทะนีหรือตุ๊ เมื่อปี พ.ศ. 2502 มีบุตรด้วยกันทั้งหมด 5 คน วันที่ 14 ธันวาคม พ.ศ. 2559 คณะกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติ และคณะกรรมการอำนวยการคัดเลือกศิลปินแห่งชาติ ได้มีมติคัดเลือกศิลปินแห่งชาติประจำปี 2559 ซึ่งสมบัติ เมทะนีได้รับการเสนอชื่อให้เป็นศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดงภาพยนตร์ละครโทรทัศน์ นอกจากนี้กินเนสบุ๊กยังบันทึกไว้ว่า สมบัติ เมทะนีเป็นนักแสดงที่ได้รับบทพระเอกมากที่สุดในโลก โดยแสดงเป็นพระเอกมากถึง 617 เรื่อง